ก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TimePlay Gunpla นะครับ กันอีกแล้วนะ ในช่วง Gundam Talk นะครับ ในช่วง Gundam Talk วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในส่วนของเรื่อง 5 ฉากเปิดตัวนะครับผม ฉากเปิดตัวในซีรีส์กันดั้มนะครับ ที่ผมเนี่ยประทับใจที่สุด 5 ฉากนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นฉากเปิดตัวนะครับผมในซีรีส์ของ Mobile Suit Gundam ในซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดนั่นแหละซึ่งในแต่ละฉากเปิดตัวของแต่ละซีรีส์นะครับ ไม่ว่าซีรีส์นั้นโดยรวมแล้วมันจะดีมันจะห่วยยังไงเนี่ย แต่ว่าฉากเปิดตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมชอบนะครับผมชอบมากๆเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมเนี่ยจะมาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของโลกนะครับผมโดยเฉพาะที่เราเจอกันอยู่นั่นก็คือไวรัสโคโรนานะครับผมหรือโควิค 19 นะครับ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันแรงๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเชื้อไวรัสเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายมากๆนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะครับ ไม่ได้น่ากลัวเท่าไข้เลือดออกแต่มันทำให้คุณเป็นแล้วอ่ะพอเป็นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือคุณเสียเวลาแล้วคุณอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้ เพราะว่ามันติดได้ง่ายไงยังไงก็ต้องระวังตัวกันให้มากๆเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เจอข่าวของไม่ว่าจะเป็นดาราฮอลลีวูดไฮโซเวียดนาม หรือดาราไทยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าคนทุกระดับชั้นนะครับผมสามารถที่จะติดต่อกันได้หมดเลย ยังไงก็ระวังตัวกันด้วยเอาละครับหลังจากที่พูดเรื่องเกี่ยวกับโควิดมาแล้วเนี่ยก็มาเข้าเรื่องหลักของเรากันเลย นั่นก็คือฉากเปิดตัวในซีรีส์กันดั้มนะครับผมที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับฉากเปิดตัวที่ว่าเนี่ยก็จะกินเวลาในช่วงของ episode 1และ2ของแต่ละซีรีส์นะครับผมนั่นก็จะเป็นช่วงที่ว่าเป็นช่วงเปิดตัวของซีรีส์จะเป็นช่วงที่ดึงดูดคนดูให้ติดตามซีรีส์นี้ไปจนจบนะครับก็เป็นช่วงที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็นเพลงเป็นซีรีส์เป็นละครเป็นการ์ตูนทั่วไปตอนแรกก็เป็นตอนที่สำคัญอยู่แล้วต้องเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะติดตามต่อนะครับเอาละเรามาเริ่มต้นที่อันดับที่ 5 กันก่อนเลย อันดับที่ 5 นะครับจะเป็นซีรีส์ของ Mobile Suit Gundam 00 Season 1นะครับในตอนแรกสุดเลยนะซึ่งใน episode ที่ 1 นี้นะครับก็จะมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นการ flashback ของตัวเอกเลยที่เราดูรู้เลยว่าไอเนี่ยต้องเป็นพระเอกแน่นอนนะครับฉากเปิดตัวของโอกันดั้มนะที่หลายคนเนี่ยน่าจะติดตาตึงใจและก็จดจำนะครับ และที่สำคัญนะก็เป็นฉากเปิดตัวของ Exia นะครับผมแล้วกลุ่ม Celestial Being นะโดยเฉพาะการเปิดตัวของ Exia นะครับผมที่อยู่ๆก็มา แล้วก็ทุบเจ้าอีแน็กนะครับผมของแพทริกซะยับเลยนะครับผมก็เป็นฉากในตำนานฉากหนึ่งที่คนที่ได้ดูกันดั้ม Double O เนี่ยผมเชื่อว่าที่ติดเนี่ยเพราะตอนแรกนี้แน่ๆนะครับเหตุผลที่มาอยู่อันดับที่5เนี่ยผมมองว่ามันก็มีฉากที่แบบทำให้เราจดจำอ่ะส่วนตัวผมจะจำไปในทิศทางของตลกมากกว่าโดยเฉพาะในส่วนของการเปิดตัวกลุ่ม Celestial Being นะครับเพราะผมรู้สึกว่าฉากที่แพทริกแกล้มเนี่ยมันแบบว่ามัน ไอ้นี่มากเลยอ่ะคือมันตลกมากเลยนะแต่ว่าเรามาดูอันดับที่4กันเลยดีกว่าอันดับที่4นะครับผมเมื่อกี้ Double O ซีซั่นที่1ครั้งนี้เป็น Double O ซีซั่นที่2ทำไมนะครับผมถึงเอา Gundam Double O ซีซั่น2ในฉากเปิดตัวของซีรีส์มาเป็นอันดับ4เราไม่พูดถึงเนื้อเรื่องโดยรวมนะครับเราจะมาพูดถึงฉากเปิดตัวสิ่งที่ทำให้มันอยู่ในอันดับ4ได้เนี่ยเพราะว่ามีการคาดหวังนะครับผมหลังจากตอนจบของซีซั่น1เนี่ยทำให้เราอยากรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ในฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นซาจิคอสโรสนะครับผมที่โตขึ้นได้ทำงานตามที่เขาฝันแล้วก็มีเหตุการณ์การโจมตีลึกลับที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยพูดได้เลยว่าหนีตายนะครับแล้วก็มาเจอชายชุดดำที่น่าจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นใครนะครับแล้วเขาก็คือเซซุนะนะครับแล้วฉากที่จดจำของฉากเปิดนี้เลยเนี่ยก็คือ Exia Repair นะครับ ก็เป็น Exia สภาพโทรมๆนะครับผมที่จบจากซีซั่น1 Exia ตาแดงเลยนะครับแล้วก็เป็นฉากที่ทำให้เราเห็นถึงสมรรถนะของหุ่นในยุคปัจจุบัน ที่หลังจากจบซีซั่น1ไปแล้วนะครับผมว่าเทคโนโลยีมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ยังมีให้เห็นถึงกันดั้ม gen ใหม่ของ Celestial Being ด้วยบอกได้เลยว่า ผมว่าฉากเปิดของ Double O ซีซั่น2เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับผมเอาละครับอันดับที่3อันดับที่3เนี่ยผมขอยกให้เป็น Gundam Wing ก็แล้วกันนะครับ Gundam Wing เนี่ยในฉากเปิดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Gundam Double O นะ ก็คือทุกตัวละครที่เป็น gen ของกันดั้มที่เป็นกันดั้มที่ต้องมาบุกโลกเนี่ยโจมตีในเวลาพร้อมๆกันนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกับ Double O แน่ๆเลยก็คือต่างคนต่างลุยนะครับไม่เหมือนกับ Double O ที่ถูกวางแผนไว้หมดละเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันโจมตีกันเป็น formation นะครับแต่ว่าในส่วนของ Wing เนี่ยก็คือ ตัวใครตัวมันเลยทุกคนไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับผมแต่ว่าดันมาโจมตีในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นฉากที่ กันดั้มหลายๆตัว show off นะครับโดยเฉพาะ Gundam Wing นะซึ่งในส่วนของ Gundam Wing เนี่ยในฉากสู้ตอนแรกๆเนี่ยบอกได้เลยว่าลีโอเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผม แต่ว่าจะเป็นฉากที่เปิดตัวคู่ปรับของ Gundam Wing ด้วยนะครับผม นั่นก็คือ เซสเมอร์ควิดนะครับก็ สู้กันจนกระทั่ง Gundam Wing เนี่ยตกทะเลไปเลยนะครับผม ก็เป็นฉากต่อสู้กลางอากาศนะเป็นฉากต่อสู้ในโลกนี่แหละต่อยกันแบบว่ากลางเวหาเลยคือลีโอเนี่ยมันไม่ได้เก่งมากนะผมแต่ว่าในส่วนของคู่ปรับของฮีโร่ยุยเนี่ยก็คือเซนเมอร์ควิดเนี่ยบอกได้เลยว่าเก่งมากๆเลยนะครับก็เป็นฉากฉากหนึ่งละกันที่ประทับใจในวัยเด็กนะที่เราได้ดู ผ่านๆในตอนเด็กนะครับผมบอกได้เลยว่าอันดับ3เนี่ยถ้าได้ลองไปดูเนี่ยหรือใครที่ไม่เคยไปดูนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับต่อมาอันดับ2อันดับ2เนี่ยหลังจากที่ผมพูดถึงอันดับ4นะ เป็นเรื่องของความคาดหวังนะครับอันดับ2เนี่ยเป็นความไม่คาดหวังที่มาอยู่ในอันดับ2ได้เนี่ยเพราะความไม่คาดหวังล้วนๆนะครับนั่นก็คือฉากเปิดตัวนะผมฉากเริ่มแรกเลยของ Gundam Build Diver Re-Rise นะครับทำไมผมถึงยกมาเลยเพราะว่า1คือแอนิเมชันเนี่ยมันดีกว่าทุกๆซีรีส์ที่ผมจะพูดเลยในตอนนี้เลยแหละทั้ง5อันดับเจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ที่แอนิเมชันดีที่สุดตามยุคตามสมัยตามเทคโนโลยีนะครับและความไม่คาดหวังเนื่องจาก Gundam Build Diver เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ผมดูแล้วผมไม่ติดอย่างแรงก็เลยดูเจ้าตัวนี้ไปแบบไม่คาดหวังแต่ว่ามันทำให้ผมว้าวได้นะครับผมแล้วก็แบบว่าทำมันจนทำให้แบบผมเนี่ยนั่งดูติดตามมันจนจบซีซั่นเลยนะครับลองไปดูเอาละกันนะครับผมในช่อง Gundam Info ก็ได้บอกได้เลยว่าสนุกมากนะครับผมถึงมันจะดูแฟนตาซีถึงมันจะดูขายของไปหน่อยนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นฉากเปิดตัวของตัวเอกโดยเฉพาะพระเอกเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับมาถึงอันดับที่1นะครับผมอันดับที่1เนี่ยบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเดากันไม่ถูกแน่ๆเลยว่าผมเนี่ยคุณอานนท์กับช่อง TimePlay Gunpla เนี่ยเอาไอซีรีส์นี้มาเป็นอันดับ1ได้ยังไงนะครับผมในฉากเปิดตัวนะนั่นก็คือ Mobile Suit Gundam Seed Destiny นะครับ Destiny นะไม่ใช่ Seed เฉยๆ Seed Destiny เนี่ยทำไมผมถึงยกมาเป็นอันดับ1ผมบอกได้เลยว่าเพราะความคาดหวังเหมือนกับอันดับ4เลยนะครับทำไมผมถึงมองอย่างนั้นก็คือมันเป็นช่วงหลังจากสงครามนะครับผมคือภาค Seed ผมว่ามันจบดีแล้วแหละมันไม่เหมือน Double O ที่จบและทิ้งทวนให้เรารู้ว่ามันจะต้องมีภาคต่อไปนะครับแต่ Seed ผมว่ามันจบดีอยู่แล้วมันจะตัดจบแค่ Seed เลยยังได้เลยนะแต่พอมา Seed Destiny เนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงพัฒนาการของตัวละครนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งของออฟซาฟหรือสหพันธ์โลกนะครับก็เราจะเห็นอัสลันที่อยู่กับออฟแล้วก็เห็นตัวละครใหม่ฝั่งซาฟเห็นยายมิเนว่าเห็นอิมเพาเห็น Zaku วอริเออร์เห็นกันดั้ม gen ใหม่ก็เป็นฉากเปิดตัวของกันดั้มอิมเพาที่ดีนะครับผมซึ่งใครจะรู้ว่าตอนหลังไอ้หมอนี่จะเป็นตัวละครที่คนไม่ชอบและร้องอีมากที่สุดตัวหนึ่งนะแต่ผมบอกเลยว่าในฉากเปิดตัวของซีรีส์เนี้ยเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับผมทำให้เราแบบเห็นแบบศักยภาพของอัสลันด้วยไงว่าแบบถึงเขาจะไม่มีกันดั้มเนี่ยเขาก็เก่งพอตัวนะครับแล้วนี่ก็คือ5อันดับ ต้องบอกว่าเป็น5อันดับฉากเปิดตัวซีรีส์กันดั้มที่ TimePlay Gunpla เนี่ยชอบมากที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะครับคุณเนี่ยชอบฉากแรกฉากเปิดตัวของซีรีส์ไหนในซีรีส์ของกันดั้มมากที่สุดไม่ต้องพูดถึงหนังนะผมว่าหนังมันบางเรื่องมันก็สนุกไม่สนุกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยาวนะครับอยากให้พูดถึงซีรีส์มากกว่า ใครที่มีฉากที่ชอบฉากไหน ลองมาคุยกันครับซีรีส์อะไรลองมาคุยกันในคอมเมนต์นะครับผมอยากคุยกับทุกคนนะเพราะช่วงนี้คือช่วง Gundam Talk นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคุณอานนท์นะครับกับช่อง TimePlay Gunpla ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนช่อง TimePlay Gunpla นะผมทำเกี่ยวกับ Gundam Talk ช่วงนี้นะครับผม Gundam Stop Motion รีวิวกันดั้มสำหรับวันนี้ ก็ลากันไปก่อนอย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอใหม่ของช่องเราด้วยนะครับโดยเฉพาะคลิปเกี่ยวกับ Stop Motion นะเป็นอะไรที่แบบผมนี่แบบตั้งใจทำมากนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ